ออนอยยิงอ่อนม้องอยู่คำไหนพี่อายมันก็วานันน่ะว่ากาป่อปอป่อหามันมาหลวงหลังเมืองกวนเวลาป่อชักขาลูกมีมวลไปตอว่ะอามนั้นก็ปอแหลสอกลงนอยังไปเลยตามบักนิ่งเชียงอันนางปอขัดหักเออจับเลยมาเมียงปั้นดูใจเดียนยำชิงในปีนัย โยนฟอเาตืดหิบวูห็ดกายไปฟอดีแน่อยู่ฟอตั้งตึกเถ่าตอกตอคือจ้ามะเวลาก็ปอฟอสหิบกายมาปั่นดวงใจไปแช่ในฟอตึกถักเห็ดเขามันเอ๊ะอันนั้นก็ออสชอบาหมั่นิ่มจะมีห่าห่วยสวามีหาห่วยหาห่วยหุกหุกหุกหินออกว่าปอกออกมาปอหาปีนน้องเต่าเหมือนในเอ๊ะเอ๊มอกับ่ายวันนั้นก็ลูกยิงก่อนสมองเมียเขาว่า เมียเป็นนานมานอเมียเป็นนานทองนอกลางวันสำปอมมองรับสิไ้ความง้อมเรียบเมียมชูยาอาบนั้นก็เมียวเดี๋ยซอกหมอกเข้ากูจึงเป็นนานหอดืนยเวันละก็เมียวไปได้หมอกไข่หมอกเมียวอกไปได้หมอกเป้าเมียซอกไปได้หมอกแล้วมาปั่นลูกยิงให้ไปมาหรือเออเอวันไหนกันไดเลึกก่อเลึกมาเด้อยเดือองอ๋อปอมมาเมียมากขึ้นไน อ่าเลือกก่อนเลือกว่าเด็ดๆก้ามหน่อยขาพี่น่องกอมือนอนกอกันหิ้มพี่ไข่ไงเนี่ยนอนกอดกันเลือกมากก้ามหน่อยหนักไก่ตีขันมาน้องกอดตื่นปิ้งกอดตื่นมาป้อมาว่าเมียอ่ะป้อมาว่าเมียมาว่าปีเนี่ยไปมาไปมาเมียพี่น้องควายเอิอนอนหิ้มเพิ่มพื้นหน่นอนหนวตั้งคืนปอก่อมเต้าเมียวก่อมเผาน้อนเออปีว่าไม่ไม่ขาก่อมจังว่าหือว่าปี้ยายมันว่า แค่แค่ปอตุกชีไม่เพื่อละมวยเราสองวันเมียมพอกเพอนเก่าเพียวมาอ่ำนั้นก็อยู่เมียตุกพุยอ่ำนั้นก็อยู่อูตุก้าปอบผักฮึกหินลาเพียแกจู้แียนยินขินเลี่ยมขับพลกขื่อจ้าอ๋อปอตุกไม่อยอ่นอเมียมตุกพุยหรืออ่ำนั้นก็ปอตุกล้านหินหือสองวันเมียมจังมาปอมจังเต่าเอเอเมื่อเลียงมากกับในขับพี่น้องก็ เออนอนก่อนป้อฉากกาต้งเลยก่อนป้อชื่อเจ้าก็ไม er. oh ่โอ้ไอป้อมมาเมียมาขาปี่น mmm, ้ pues. ah องห้เออได้ทุนเราก็ไม่วันไห้เดียต่อต้องไม่เข้ารู้จีเบิ้องเมื่อว่าป้อมันมาก่อนมียว่าเมื่อว่าเมียหมันเต้าเมื่อนายหาพี่น้องต้องไม่เข้าของต้องพวกใครป่านแกนเย้าป้อเออป้อเมียเมีย เสยังแก่นอ่านทองเยาถ้าพี่น้องชศ้าืีอหนอนทองยอดแก่นมูตองอาเปต้องไม่เข้าต้องไม่ข้ามาเลยล่ป้าเกจียปอตทางชองเม่ตั้งจะมีตาเดียเมื่อปอดจะมีเจ้ามัตาพิ่ตัวเมือนายถ้าพี่น้องต้องไม่เข้านานาจึงปลาาเมื่อเปนันมาขลาเี๋ยถ้าไก่ย้อนกินเพื้อเรื่ ป๋ยเ็บ๋ยวกินปลกินเนืยมาลคฮัตติเ่อฮ่าย้อนกินเบื่ออรังกังไดเออรอพี่ได้ํำก้าพี่นองอย่างกันกินได้กี่ก้อนอย่างกันกินนอพี่นอกาเดพี่การเดีกาเดพี่ฮาย้อนกินเบื่อปารองกอายอนกินขึ้นาออกกันเห้ปดงเออเมีปลาเอ่อย้ากินข้าวชู่องเขหมอกินห้ามอกินอออการเนี่ยหมอให้ว่าหมอกินข้าว อ่มีขา้าวเลี้ยงก้นผานตั้งกินหวานได้เออไหนดูก้นมีก่อนกินข้าวปี้กีดเฮิรกีดเย้ก็เออกินข,าขากก้าวชุ่มข้าวก็เอออูสูลรเมีสูลรากาเตียม,มาไหนว่าป๋อไหนนานมาได้ไม่เอาเปี้ยนานปองเมื่อแน่ต้องไม่มข้าเจอทันอยองเจอทัดเพราะฉันยองยองยองใน้กินขา้าวเสียก่อนเชกำเอาข้าวต่างซ่อมปัญหาได้ไนได้ วายาคาพี่น้องซ้อนก็ได้กินขา้าวตางซ้อมก้อนหนึ่งไปกล้วยลูกหนึ่งเมื่อปืนเฮืร์นออกกล้องนอยาสางเย้าตอนเด้ยาข้าวต่างซ้อนคาพี่น้องเจนจ้าจอมันแก่นปลากลางอยู่ยาไปเอ่ยย่อสามย้อนทางหว่วงพอหลวงเอ่ยเมียป้าเอ่ย้อนกินข้าวอ้าผูวปันคือเต้าอ้อยมาล่ะอ้อยมาตะได้ใจคือ,ค,อคือได้กินก่อนมากอา้อยไม้ก็แข็งคึ้นเท่า คือนีเจ้าได้กินข้าวนำสันแล้วก่นมาเป้าน,นหวเาเด็กมาลงมา,าก่ออ่าเจะาปก่อเป้าเออปลลงเงอจะไปก่อเป้า,ปาอ่อปลอมมาเมียมเต่าทำใรกินข้าวเจีงลูกชูงอกคเยอะเอเอ,อมีขาสักไหมยิ่งกินผ้ายิ่งรกินกน็ไอ้ลำกินเจียงโยบาร่าก็ตื่นกินเือดนเยอะ ขา้าพิณองสองก็ไต้ต้องไม่เข้าซ้ำป้อมยังสังเตนาวา่าฉีจะวันใสป้อมไรกินข้าวลาละแก่นพอตายว่าขาก็ต้องไม่ที้ไม่ว่าขา้าพิ้องก็ว่าเพียงข้าอําเบีบบาายงข้าว่ามาเยาวอ้าขาก็แกยิบออกมาเอะมาเมียงกันกินเนี่ยตุค้าตุขา้ขาคำมาก็ให้สองคำก็อุขมมะสามคำก็เมียข,ขามะ สีคคำก็เมียคำมาให้กวนกวนขับปีน้องก็ให้ตีๆก็ไม่ลมด้อยเมืองคำพ่อโม่องยองยาเอาพ่อแม่ตั้งสองนานมาหาปีน้องท่านป่อให่เลยยอมเชือเมาชาหมังวันก็เลยกินขเยตาหมังวันก็อะไรกินแซตาหาปีน้องตุกขนาดย้อนจันดังย้อนตี้ันทรดังจานยา พอมากาะเจ้ามาต่าค้าพอมีเออหาเปรตตุคขาหาพอพีเดินน้องตุคขาจะดีอย่าพันตวนี้เทมาย้อนกินเอื้อนน่าเอื้อนจานเขียนจอมวานก็อปืนใครเมียห้าปีน้องใครอ่าเมียห้าปีน้องกินที่ใครเมาดน้าโปเออเมียเอฮ้าปีน้องตุคขาหน้าโปเออเมียเอไรมาฮกอะไรไรมาหน้าตาหาคือเหนือก็ไม่ ไล่มาตาหาคืน,ยา,คนยาวหกคืนยาวไม่ตาหาคืนหกคืนพ่กได้มาหกคืนนี่ก็ไม่อ่าอันเป็นกี่วันตาของอันสองห้องเอาดูวันหน้าชวนนั้มาอุกกันว่าไม่ไอปีนอสองก็ได้ขาบ่มียหนาเพาียวกลางวันก็ขาให้กลางคืนก็ขาให้ก้อยก้าเขาตั้งวันตั้งชวนพวกไอ้เจ้ากันตีดาเฮ็ยนมิวอะไรเอ้ที่ข้า,จา,กกาเาาจากก้เา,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 ากังอาว่าเจ้าเกี้ยวว่าชื่อข้าก้อยก้าหยาบเอ็นนั้นพวกพมบวครับโอปบ พ่อเมมีคำมาด้อเออเขาเขาเอกกะขายปันเบื้อนี้หม้อหลอนสองก้อนได้เข้าออกคายปันบื้อนี้เย้ากะเข้ามาเหมี่ยงกันเคนอีเอนอีเย้ากะพีงกอดีไรกลางน้องกอดิีไรกลางอยู่เก้าถักได้ขิ้งสองก้อนในเต้ขาดตายต้งไม่เอายนั่นก็โผล่หตายต้งไม่มีเหวนตัวห้องเอาเหอก้นได้ลวงรองกับความหูจักดังมากกะได้หกขึ้นเอาเลยได้่ยหกขึ้นคำในเจีรันว่าพูก็รู้ลูกขับก็ห้องห้ให้ๆไน้านหักไรลงไปเนิ่ววันเท่าเนียขลาเ เอาขายไปเอาก้าวมขายไปได้มันเย่าเน้ยวมขายมันเย้ารอก้กำมาย่กินข้าวอย่นีเนี่เออนั่นเดี๋ยวลูกกางเอาเออเอาพี่กางเอาวะขายพอขายเขาเนยือว่เป็นหลวนเออว่เป็นตั้งเงินจ่ายทุกันน้าวเออเขาก็ได้เออมือเด้งมาเออผูกเข้าไปชิงกางมาเออไอยองก็อากับมือกินข้าวเงินกเดินนั่นเลยอ้าเลี้ยนุมือ อุเกก็มือมือพักเล่้ยงคายกำเนี่ยอุชูก็ไม่เอาอายเออเมีชูก็ไม่เอาเอือกำเนี่ยคือพี่น้องเจ้ากะหาอูเหม่เม่เหม่เอ้าเก้าเจ้ากะปันเอ้าคือพี่น้องก็เอออยากทีว่าเก้าเป็นลุงอยากทีว่าเก้าเป็นเปิรดคือคือว่าเก้าเป็นอุคือว่าไหนเก้าเตียวคือพี่น้องกะขายรันเปิร์ดเออคือที่ว่าคือหล่าอะไรกินน้ำเออลุงว่าได้กินเนื้อกินปลาเออ ถ่าพายังอ uh uh mm um ู้เข่าเมียเก่าเขาเรากาะตุ๊กไม้ตุ๊กตอกตุ๊กห้องตุ๊กคู่มูสักใเอาเออเมื่อว่าการคิดดูขึ้นไวอยากตุ๊กหัวอาเออการเดินเอปากโวยได้ชิ้นควบเบาอย่าเออการล่าเขากู้ยาวอ่ะมันไม่อาะผู้ชูก็ควายเอาอ่ะเมียชูก็ควายกินทุกร้ายเอาคีร่วงผลาพลาเนาะกลับไปพลาได้กลับอย่าตุ๊กคือว่าเออควายอ่ะอู้ชูเนียหาพื่นมันโป้บุ่ยไปชิ้นได้คิดทั้งตู้รุงใหม่ชิ้นผู้เราอ่ะการล่าเขาได้รับมาแค่ไหนเออ ป,อ,ปอตายเอาเนี่ยกาหลงเออตายเอาเนี่ยกาหลงเอาวานานาเออวานานเออ,อเกาลาเขาลุงได้อุมเมยียคือตายเอาเพรกะเขาคือกักขายเด็กคือได้กินเนื้อกินปลาหนังกุ้งคือบบน่าเออจังให้เออลุงว่าเพอยู่วานเขาเนี่ยเพืกก่อก่อนมีเผื่อลุงตายเออเผืมีเขาเลี้ยงก้นผานลูกคือสั่งกินวานาเนี่ยหนูจตาเคาเชื่อเป็นเจอคันทำต่อ,อยค่ไหน,น เออนึ่าก็คือก็เคยเชียงเป็ก๊อกล้ำนมไดยไม่ไงลงหนเออเออจ้งให้อข่าวปอลงว่าออปอเม้ตายอยก็นอาปอลงกครปนพายขายปนเพขายอเออคือว่าก็เป็นอู้คือในหน้าบด้ขายเปเบิ้นบสองขาดเอออ จางเอ๋อลาลามังชาตายผ่านกาบผานจอจอบปียบผ่นขิงหลวงโอเพื่อนขิงหลวงเธ่าจนผูกแก่วะมันาก็อตั้งพี่น้องสองก็เลียชอบก้าติ้วเด็บไข่ว่างยาวหัวก็ในขาพี่น้องให้ได้กว่าก็ในกับเมื่อเผียวขี้ชักที่ดุ่มหูเบียงตังหอกก็ในขืนเมืองเฮ้ เจ้าไหลลูกหัหมาเลยอ๋อลูกไปบ้านเขาขามาเหอะอ๋อลูกหาเลยมาอหาลูกอดีดดูอินเหอะยามเงินเงินจ่ายดูดกว่าเลยมาหาอาโก้เหอะมาอาโก้เนี่ยมาขายวัวมาขายก้อยฮะขายวัวขายก้อยฮะมีลูกชายลูกยิงสองคนเลยฮะนี่ดวนน้ำเนี่ยเหมือนเงินน้ำฮะเนาะเงินน้ำเนี่ยจ่ายกิยนจ่ายกินดวนน้ำเนี่ยมันทำกินไหมครับมันจ่ายเลยฮะ ใจหหลัค้านํำอีนี่แหนเนี่อ๋อคีมาขายหลวสองก้นนี่นี้ฮะเจ้าออเจ้าออค้ามากขายหายนี่ฮะขัานใจเหเงื่น้ำได้เด้เจอย่างหลวนน้ำได้มันบ่ิสุเสียหะนะหลวนน้ำได้ชุกชักยอดนี่ฮะอ๋อใคร่าก็กระหงในเดี่ยวลูกหลวัดชเทียวครับ ยนก็อาานเออนี่เดียวไขปนมาฮะอาไดเ็ปวไขวดีวนกวนาอ้ใจนี่เจยาดูยิ่งกาในกบหมอบอกให้าเขาฮะลูพวกขบวานนีน่รี่ขบวานนพวกพวกห้ใกล้่หายพวกห้ใกล้จ้่ามเด้อหมมัดหมอชวยฮานี่เนาะเจ้าคาคาก็เงินก็นํำเต็มจ้าค่าก็เงินนำย้ำเือจีกันนี่ค่าพัน ปากงักว่านอกได้สีขันย้ายในหกคลิปยีบบ่อเงินปากฮะเด็กอกาเบียร์ฮะาเน่ยเด้อล่ไ,ไหวห้ฮะเอออยู่ในไอ,อเออเยออวอ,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 อยู่กันไหนไอ,อ้ก,ไกุนจกคนสายลงหลายจ้ลงหลายชักเชีเาะโคกอะไรดึงเขากอะไรกินน่า อ๋ออยู่กันในก้อยอยู่ค่ะอ้อเออก็เราอยู่กันในเมืองบ่าอยู่กันใน,นได้มั่นเปลี่ยนเฮือใจเฮ้อลุงอ้าใจเฮืออุบาอุบะอยู่ด้ป่าสูงลุงสูดว่าปอบาเมในห่งปืนน้ำม้อนี่นต้องจำม,มาก่อนชิงเจก็ก,กาขายไรมาเงินปากเนืองมาเผียวน้าวานยาวดวันมันหมู่กองยิงเจีกจีกว่าจีกัดตุ๊กเฮหาหกปีอาย มันหวอกเปินเตี้เก่าขายลายหาขันห่าชิมันสำยีไว้ครึ่งหนึ่งเจช,ชายกินปูนปิ่นพอนมาปั่นนะุกวันาชวนมันก็แมงอ่ำฟ้านำลงนำลางีนายนเดินตอนได้กินชีวีลูกก็ห้านแต่ห่าขันนี้มันกินไปแล้วมันว่าเก่าเลยขายมาหาาขันไ้ยนายอเก้าไหผัวมึงเรียงมา ขาปีน้องก่อมใสเอาตังเออถุงลายหด่นอ่อนเหหมอกอุหนังเจียมยามันก็หวยเหโคโยก่อนชอยขาปีน้องเหปูเท่าปูที่ปูสะเทน้าสะเทหูเวียงก็เอาหอกเข่าหอกผ้าอ่อนวันขาปีน้องเหเจ้าขาปีน้องไก่เวียงหูกูวันกูวันอีเพิ่นกาเปิดก้อนกาเปิดตังหูทีนาหนังเปิดพวกกางขมาก็ลืมไม่เหได้กินข้าวอิ่มกินเตรียมดีหน่อยก็ไม่ ยอกลไม่เลยจินเคยยิงจิงเจ็บให้หูกวนหนูกวนน้องหญิงมันเนี่ยไก่เล eh, ี้ยงวัวก็เงาซ่องซ่องยายมันก็เงาซ่องช่องเพรนั้นน้องหญิงถามยายยายเออจางแต่ถึงอูเมียวเออยายเออจาถึงอปีอูเมียวเนี่ยตายเตี้ยออนอ่ะมืองนังกาลาโปเกะว่าเออนอ่ะเมาลุนนอเออได้เออปีว่า ถ้าเลียงวัเลียงกก่เปิ้นก็ห้ามปอบหย่อนหน่อเหมือนนี้ก็ป่อยเมียวน่อเออใจเออปีดืบดืบ,โโบด,เนนะด,เเดบีเออ,อโกวัวปิดหน่อหยเปียัคนที่จำโคหนับเปียโกวัวปิดจำเมื่อนองเออเมื่อเดดหนาล้วปีว่าลาโบไลเออมาโกเมื่อกูวันลำโบลำมากมโกเมื่อกูวันพวกกางหนาหมาดดืบกากกังขม้าลืกมาตักข้าใจอยากไปอยู่กันน,นั้นได้เรื่องนึงยาคำใด ยอกรรมในสายกรรมลำเอาก่อนนักเมาดีพอทำขึ้นหอจ่าจำขึ้นหอกับกายทำหินไหวสาจะปะเทียงพ่อมเมียอาดองต่อพาย,ยอดเจ้ามาไปคืขืนแหย่จงมันเหยาก็่เปื่อเมื่ออยู่ปื้นเจียการไร่ผาเมืองไทยเมื่ออยู่ไนเรลือนไปที่ระวันคุกจะไรคำนี้หยบคำใจลุกเปื่อนเตอ้อ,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 อ ยอดกำน,นัยขึ้นมาไครแค่วะนี่ยายจะเก่าว่าพอมมีมาตายกีจ่จูยอกำนัยขึ้นมาไข่เคือเมื่อตัวเมื่อผู้ผีรู้เดี๋ยวขึ้น,ววนไข่แทงลูกคานกำนัยอันเปปนปมเนี้ยป้อมมีอันร้อนเจ้าเมื่ออยู่ในเดือนปลายเจ็ดวันเมียเขาก็จะถึงลูกใจมันหนะักจะถึงลูกยิงมันหนะ่ะชิงลงก็จะถึงลูกยิงลูกใจมันหนะ่ะสองด้านปันคุณออคำไพ่อ๋อคำนั้น อาคุณออกคำพายเออคุณออกคำพายห้าตีมือยาวมือผูกในห้ามืออ่วห้ามือหามาอยู่กันได้เลได้เดินไปเช็ดวันยาวห้าตีมือมือผูกกบเร็วเดินไปเช็ดวันมือผูกห้าตีมือยาวอ่อใครมือเอาฮะครมืออ่อเออเอาในกระเป๋ามือน่ะเฮาขี้ฝอดีเนี่ก็ห่งหากันขาดใจเอือขาดครมือกว่ามือขาดเออใกล้กะบเชจูมันอันมาลาดปันสินทำกรรมฐานเอาขนัาน เขาขัดเดี๋ยวมือสักสูงไปกว่าไวการตอนตับก็ใครมือเผี่วกลาอยู่ได้เอามือใครน้ำนมโบเอ้ทอดปัดมุ้งเนื่อจิ๋วอาเจียมันผมมุ้งเนื้อขมุ้นหวานเนื้อเอามือจูลูกล้างกินเลยก่อนเอามือจูล้างกินเลยก่อนเอาเสานอําทงขอนคือมือเลยเอามาใช้ไว้ในขมุ้นหวานเนื่อซัมคือหวานเนื่อซัมปอมุ้งเนื้อซัมนำนมเนื้อเจ๊เจ๊จิ๋วจิ๋วเจ๊ก้ามในมือหวานเลี้ยงมาในก่อน หาก็ช <preach science and hello> like so ่วงคำดุเจ้ก <soci> nos ็ไม่อาโลอะไรนะคำมุลหวานออก์ไม้เอาไปเสียงนำนมแอบหลวนมาแล้วถงาคกกุกกุกะุกุกุมาไเอออันเด็กก็ขี่จ่วอยเอิ้หยิบมากินก็กินกวางขึ้นกวางมากกว่าไลลปรันปัดทูซาหยิบน้ำซาหยิบขึ้นเต่าคูอมวยคือขาดรังอ่ำไหลหยิบคือวายครั้งอ่ำไหหยิบคือวายอ่ไหยิบน้ำอื้นน้ำดังมาจ้องตางเอาสะโพกโขมาตูุสะโพกปางมาคืนคืนด่วยก็ฉ่เฮือกน่นมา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 วันนั้นก็มีเัวเขียวมาเฮือน้อง ว่าผียมาเฮือนยากายมามาด้วยเหินเหมือนมองซอหอยมาต้นแหล่ลำตื้นกั้นโต้หโกพี่ไพ่พ่หมอพ่หมุนชวนหันคาพี่น้องในกลับไม่เลยปินหรือนเราหนักกํไไรหันห้อยนกจิ๋วันเมื่อไข่เมื่อขี่อเมื่อขี่เต่าหันไก่ไก่เมื่อเข่าเขี่ยเฮือนหันห้อยตะลางถินนกจิ๋วแชมเป้อเบือเดือนชมเป้อหกอ่ะเชียงพีบึงกําไรคือเฮือนมาอรอเฮือนมาหน้อมหากะ้วก็หันหลุดขาดอนมากะ้วก็หันหลุดขากําไรมีมา ช่วยดูเขากลางแล้วล่ะนี่ไอ้ใจไข่เอ้านังกันเลยมาอยู่กลางจันห้องหาลูกขาเจ๊กับนายนายเท่านั้นเนาะ <c oughs> มาเดี๋ยมาตาลาปาตังชอง่องรวยว่าลาขื่อมือมืออันหรือฮว่าลาขื่อมือมีออันจานฮะขือเป็นนั่นมาเอินน่นเนาะดุกง,งาปานจันช่องนอม่น่อ มาได้รูาา้เจ้ามาได้รูาา้เจ้าเก้าด้มาเจ้าเมียแด่เจอป่อมาแด่มาแด่มาไว้มาไว้ก็เมียมอในหนวมไครเจ้าได้รู้เมียเจ้าได้รู้กาาเกกาามียคำจังยนยิงใจามาไว้ไว้แด่คำเหนือ คำเหนือมาแด้คำอ่อนก็คัดเจ,จออยจ้ามาื่อเฮือนแย่อ่อนป่านหายมาได้คำลูกเออเมีเอเจ้ามาลูกเออมาเลยเมียลูกเอกอใครกินคำเมือนหอก็มากใครกินน้ำนมโวก็เอามากใครกินนังก็หลาป้าหอดเฮือนย่ออยามาเลยเมียมาเลยเมียตัวเฮืนตัวเย่เคืออัผันเฮือนเจมันอะ คืออาปากถงยาวนาวาสักถาเมียจ้องไงคือเบี้ยนกันเลยก็มามาคือมีที่ไหก็มามาขงกหางจานอย่าขึ้นเข่าเอิ่นมือกันมือปัดปัดผิวๆนะเอินชิงข่อนมือหรืออาปากงี้นอย่าพือยองคำกับคำรู้ถ้าไม่มาแน่สัวไปหันมาตั้งเลยสัวใครว่าบอกขามาเตัวแม่เป็นหมอตัวผือตอนขับพี่น้องยำไปปล่อยแหงเอาล่ะสัว ตัวมาตัวเชือปากพักตูได้เฉพาะมามูลเพราะน้ำเปลนตันได้คาปีนน,อน้องแนมต้นเหลให้ผัดเฮื่อนเวลาก็ขาดต้องไปขรายย้อนินเปืนหนอนน,อน้อเอ้ยก้ามชี้มวะอ่ากวาเป็นนายก่าเจตถามด้วยเบื่นก่อนโชคใครอ้อยากเยียวขึ้่อนป่าไม่กัดทำึ้นหงอแล้วเฮ้ยจะเอาดอยเขาจะเอาดอยเขาเฮ้ยจอ้ยจไข่นางมามีไหนฮะโอ้มาในเกาะคือหนาวแล้วขครหิ้งแล้ว ไว้คือกัวันสองวันน้อยฮะเราไม่หันละวงเลยบัวอ๋อนอกัถามเงินเพอรกว่าไหันถามเงินเพอร์กว่าไมหันไหมมาผิดหรืเนาะหานเงินเพอรลาชูกเงินเพอล่มันนี่เฮอไหนเออกัดเงินเพอยกว่าหายถึงเนี่ยวหายกัดจิ้งจกไว้ฮะกับวันสองวันก้อยว่าชัอ้าเก็ถามนแทงวันนั้นมีบัตรตรงก่าแทงไม่เห็น อนนาาอน,นังเขาอ่านังเขาอ่อาจารย์ใครน้าก็ตั้งเลยค่เอ่อข้ามาในปลอกขาอ๋อมาเื่ออ่าน,นางเขาค่ะออต้นไม้ปอกขาเอาอ,อยเนาะกะทำอย่างฮื่นไหมเอาอยเอาอยเออสองาาอาจารย์ใครน้ามาดิชูเจ้าค่ะ อ่าล <ım S 2> ่อนให้น่ะฮะดว่าหล่อน áo เขานั่นให้น่ะกาดินจอมเก้บูเกก้ามิวการด่อนใจด่อนยิงกาดินจอมนำจ้ำน้องพอก่อนเิ็บด้วยขาเลยอยู่ว่าเอออานาเขามาเอาไก่เออหืดฮู้ตุ๊กนักตุกน้องตายอยู่ฮะดว่าเชจำมูนอป้อนนั่นก็เดียนขึ้นมาขึ้นหน้ายีกับไหนต่อหันเหือหนอสูต่อหันหรือหันเชื่อ เอ็มฮันจูเกต์กตาเหมือนพายโกว่ามีตาเหมือนลอ้านี่เคตตาตุ่น้ำตรงมนองอยู่มั้ขาปีนน้องในสังกับน้ำกลางวันน่ะลตอตาเหมือนเลยก็มันูกอ ตายเออมีตายเออมีนางเออมีเปียใจถึงลราชัวผาดออมาเรเดินไปเจ็ดวันมัดวันไนขบเจ็ดแปเสิเจ็ดปีชัวลูกนั้นเนื้อลูกนั้นตาปอ,อด้านกาตั้งหล้ยก็เพิ่มูรังแค่ตายตัว้องเอยเออใเออ้อใน่เอะ เมื่อไปมาไข่มาฝืดมาดูหาฉ่ำหันยังไงก็ไหลน้ำไหลนองหืออันนั้นก็กะคืนกินหมักไม่หมักตอกได้ตายหืออันนั้นก็กะคืนกินหมักหมุนหมักหมอมหือข้าวในข้าวหมักหมอมชุกลงข้าวบักควับชุกลงโอ้ยจังว่าข้าวเดินหาเจ้าไหนเค็กินหมักรูลามนั้นก็กะกินหมักหัวตายเอาหืออโอไอ้ ใจตายตี้หัวใจเออพ่อใจเออพ่อทางด้ลูกของก็มือตัวกองหลังย่างหลักก็ได้มาเฮือนก็าเหินเป่าพือนดันคอมหมนสะเหมีเต้เท่ายหลายคิดใจตายตี้นัวดูเถิดเมื่อคุกเข่าใครจำน้ำจำหนองนายนายพอลูกค้าตายอยู่กับบ้านผายบ้านร้งเปิ่นเลยเอออยู่กับบ้านจำปั้นชิกเปิ่นเลยเออชูควาใจกาใครเออ ก็ไม่มือยังมาขับหัมีก็ล่ากันในไข่จอมน้ำจอมหนองจีเบื่อนชออกโกเลยก็เตียนลาลาโนะตู้ข้าปุ่นเอออาเมาซาเลียชออกโกแลตก็เอเดียผูกตาคำใจท้าเพืก็หวังหู้ท้าเพืก็หวังเชียงสักขันลายเอาจินอันตันเจอเมืองกอนเขียนเอออาอยู่อยากว่าอยากว่าเยาหาก็แล้ก็เอเดียนลาลาโกตู้ข้าเอออาหมกหยอ ไฟเอต้าผูตามีน้ำตาท่านวัอเปลี่ยนงวงเปลี่ยนงวงน้ำตาทานไหลร้องไหลร้องยาวยาปาก็มันยาวเกลือถังลูกข่าตายจ้องเขาไม่เงาตกด้วยเกล็ดป้อเจ้าทำไปก็ว่างพันวะมันในก็เป็น่ันตันตรายตงผู้อีกตาหมีทองยองด้วยหน้าเมืองเรียกนีจันชีกังวลไว้เออให้กำเนอให้ก็ให้ขึ้นเก่ากันเนิ่ววัน ว่ายิ่งสิงหลวนโมอกะลกกับลูกด้วยกับกะล่อมด้วยแบเป็นเส้อลูกขาละลายเป็นลูกเปลื่อนหลายๆกาถามได้ลูกลายกาถามได้ถามได้ถามด้วยลูกใจนายใส่กวาว่างหันว่ะกาถามด้วยลูกยิงนายปั่นกวาบชำบหู้ว่ะกาถามด้วยลูกใจนายหนุ่กกวาบชำบหินีว่ะกาถามด้วยลูกใจนายขี้กวาบชำบแจงว่ะกาถามเพิ่ก็จะหมอกเที่ยงจะหมอกหันเทแยงหมอกหันเสียบอกเสียยามว่ะกาถามด้วยลูกลุงทำเขากวาดชาบหันเสียเผาอ่ะ ลูกายจูในมาหอบว่นนอ้นมึงกองยูสมนายเชืหายคำนห้ใ a ้ให้ h a ใจรือวันก็ขับผมมีแนวหยวงไปกับนยขมุนเขาก็กองกอเป็ดนาเกินกองปิ้นปินเปิ้นยำนำกอเป็นปินเขากอป็นปินเออคำนเตาหาลูกขับอกไปใจมาตัวหนอกบองมงาหาคือยาหาไสองวันก็คืออสองวันก็คือยาสาวันมาก็ผมมันเดหาตั้งแตะ ขำกันจะให้ได้ตายก็ได่ธรรเป็นดือยามมามันดุเกขาแน่อมันดุยิงดุใจฮะแบบอ่ะมันดุยิงดุยังดุใจฮะเขือไในเขาขำกันเจอตายอากันเจอตายอ่ะวพรามากันกันกันาใครจะเาขึ้นถุยสยำเนียการกัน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 ว่าใครจะใครถุยจะําขึ้นไม่ได้ถุยน่ะอ่าใครตายกันเจอตายช้ำจางตาย นายหยองกับนายปัอกขวางจ้านคืนมือระออกกับม่ยดิบคืนเล่คืนน้ดงตรงยญ้นักคืนมือกับนายเล่หลงคืนมือดิบหลงคืนมือจีบเบิดนายก็ตัวไอ้อมหลอนยิ่งหลอนใจอัดพื้นที่ห so ัวเล่นไกลกันแล้วก็จิกตัวตัวตัวกับนายย่อป้วนตัวตัวคืนมือในห้องหันขาบปีน่องเตี้ยจิงใจจิงใจจิงเหมือนจิงเหมือนตื้อหมูหัวลำพิษพิษหลั่งหัวเี้หน้าเนู้อพูนเร่กับนาย ป่าถายยูไล่อันเดียตอหมอกคนลำอันเดียนั่งหูตีนางยองครับอ่าอย่างอขาขับพิ้นน้องก็ได้นั่นเมียเขาก็ขึ้นตรงหน้าดทีด่ขับพิ้นน้องมูหันไก่พี่ใหญ่พี่เออเอออันขึ้นมาปุ่นจะมีเ,เอวหน้าเหลืเอเน่เน่ย,นยจะโ,โย่จึงว่าตกนั้นจึงว่าตกไม่ตายอะไร ใจเออหน้เคี้ยกเหมือนโกเนี่ยปีใหญ่คุ้มห้องหลัดตัวน้องเออปีอยู่กูกเหมือนคน้ใหญ่โก้เออปีปอ Girl, so number, นายก้อยกาวได้พู่มาหารดุใจของใครจำไม่ได้ของโบคล็อกน้นดำแลวเนี่ยอ้ใจเอเม่ใจเอเมยมามามาเลยมาเลยมาเลยมลยมลยเอมาเยมามีเยมมาเลยมเมยมาเลยาเมายมเมยมาเลยมาาเยลยลย แม่คำเก่าแม่คำเก่าขาปีนออนก้อนเดี่ยดนุ่งกว่าที่เพื่อนเขาแม่ปอกเปีเปี้ยวกำหัวนข้าวโพดโตโพดหน้าทีเพื่อนมาได้มีอ้อด้อลูกชายเออแม่เต้องกากอดอ่ขาเมียเขาเขาไม่กล้กอดกินเมียของยองอ้อเมียลูกหล้วมานเมียอ้อเมียมาเพื่ได้สามวันพันความในย่างลูกจามปังช่องหน่อมีเออเมียกอดนำตาหลอดจอมลูกยิงใจเออ ความเปิ liksom, too, ้นว่าเ้อดุกยิงลุกใจกับพคตายตัตกหของโคตายเอาหาอุชูก็เป็นนันตันเจเมืงก่อนแลจริงยางสายอุชวเป็นห้องให้นอนกุมหือท่านเพราะไม่อุสิว่าเมื่อไก่ได้กันจะตายเพราะไรย่างวารุเออมาได้ลู้เออเอามโหเคือเลยอูเอาละเอมาหกกองขีไก่เขือนใ้เผปันเขืลานนีย บอกองขี้ไก่ถูงไร้เสหออกเขานี่เขได้เพิ่มเันคือหลานลูกเอรอลูกอ่าลุงเจ็วันเขาเอาห้าปีนอกมาหาขายไปลุ่งชัดเจนอะไรเมื่ออาโรโลอาโรโลโล่ลคือยาวคือยาวผูเก็วันเขาเป็นเส้นเก่าผูเก็วันเขาเป็นเส้นเข็น เน่หนะเขาซาเมอลูกใจเอาลูกเยี่ยงมาขายปันปูสักเทียจอดใียปีนู่เจ้าไหนห้อ่ขายหลวงหขายหลวงตาดดีใส่เงินขึ้นปันเงินเหนีกอ่ำเกอยาเมือเมื่อรวมือคลายๆายพอขายเมื่อมือเปิ้ปปอตายปอมีลูกตังสีกันมืก่อไปจะเปิ้อียเขาเนื้อเพรามันเชี่ยวเชียกว่าเด้อเมีมันกว่าเงินปากอ่อมี้สังเกตใคอยากับปุ่ในเมืองเงี้ยขอปูเกก็มออยากก ตอนเย็นเนี่ยตอนเย็นเนี่ยม้อถ้าผมปน้าข้างขายมันขายในมือก่อต่เขาได้ตันตายมันจะวันเขานี่จ่องเคี้ยวย่อผู่เก๋ก็มันจะเมื่อเขาสองเย่อผู่เก๋ก็มันจะม้อหม้อปู่เก๋อปู้มือนปู้พิ้ายังมีกว่าคุณออกคำยังมีกว่าไว้ใจมังกันเนื้อเผาเนื้อหัอกตื้นชุ่มวังกันเผาเนื้อรุ่มกอดตื้นเจ้าวังกันเผาสอกเแล้วเผากาม้อมาเลยดูมาเลยเมียมาเลยเมียจะเมื่อเอาบม้อหม้อควางขี้ไก่คือกอดทุไลเฉพเขาคือเอาแดดเป็นปันคือหนำหม้อมามามาเมื่อเมีย จู Han ัอข right, ับปิน้องมือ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 บบนี้อ่าชิงง็หมอก่น้องอืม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 อือืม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 อือมอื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 มออื